สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองอยู่ที่สวนของคุณลุงมงคลนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็ตัวนี้นะครับคือพยุงไหหลำพยุงเวียดนาม สายพันธุ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงกว่าพยุงไทย15 เท่านะแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในจังหวัดอ่างทองตอนนี้นะครับไม้ที่แพงที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจตัวสำคัญ ของประเทศไทยนะครับเกษตรกรไทยทุกวันนี้นะครับปลูกกันทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยแทบจะทุกอำเภอด้วยซ้ำนะฮะ หงมู่นะครับเรามาติดตามดูเกษตรกรว่าปลูกแล้วประสบความสำเร็จไหมอย่างสวนนี้ก็เป็นสวนตัวอย่างอีกสวนหนึ่งนะครับที่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จ รบกวนคุณลุงมงคลแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมมงคลสุขเกษมครับอยู่บ้าน ลำมะสัก อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับ
ครับตำบลอะไรฮะที่นี่
ตำบล ลำมะสัก
อ๋อตำบลลำมะสัก
ครับลำมะสัก
ครับก็ตัวนี้นะครับเป็นท้องทุ่งนาเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ทำอะไรมาก่อนครับ
พืชทำนาครับนี่
เป็นทำนา
ทำนาแบบนี้
ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมดูฝั่งนี้นิดนึง นี่นะครับคือพื้นที่จริงๆของที่นี่ฮะของอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ น้ำดีดินดีปุ๋ยดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับอันนี้ทำมานานหรือยังครับผม
2 ปีกับอีก11 เดือน
เกือบจะ3 ปีเกือบจะ3
ครับครับ
ปีเดือนหน้า
ธันวาเนี่ยครบ3 ปี
ธันวาครบ3 ปีนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ถึง3 ปีนะ ธันวานี่3 ปีครับก็วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าขนาดโตขนาดไหนที่ปลูกตามท้องทุ่งนาแบบเนี้ย ปกติที่เราไปดูมานี่ก็คือปลูกบนภูเขา ปลูกบนที่เป็นสวนน่ะที่สวนซึ่งน้ำไม่ถึงตัวนั้นนะแล้วก็ปลูกในที่ดินทรายเราก็พาไปดูนะครับที่ชายทะเลแถวอำเภอตากใบนราธิวาสผมก็พาไปดูปลูกได้ทุกสภาพดินดินลูกรังนะครับอยู่ที่จังหวัดน่านเราก็พาไปดูแล้วดินลูกรังก็ปลูกได้ บนยอดเขาบน อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเราก็พาไปดูนะครับบนภูเขาเลยแล้วก็ปลูกกันโอ้โหมันก็โตดีแต่ว่าตอนนี้คือทุ่งนานะครับท้องทุ่งนา คุณลุงครับ จากที่ปลูกมาเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันโตเร็วไหม
เร็วครับ
ปลูกง่ายไหมครับ
ก็ ดูแลผมว่าจะง่ายกว่าพวก เนี่ยแต่ผม
ง่ายกว่ามะม่วง
ง่ายกว่าทำมะม่วงอีก
ง่ายกว่าทำมะม่วงอีก
การ ทำมะม่วงง่ายง่ายง่าย
อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะอันนี้จากปากคนปลูกจริงเลยจากปากคนปลูกจริงเลย
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าปลูกมะม่วงปลูกมะม่วงต้องทำอะไรบ้างฮะต้องตัดแต่งกิ่ง
ครับ โอ้โห ตัดแต่งกิ่งรดน้ำฉีดยาใส่ปุ๋ย
ฉีดยาอันนี้เอาจริงตัวนี้ฉีดยาไหมได้ฉีดยาไหม
ครับ ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่
หรือมันได้รับยากับมะม่วงก็ไม่รู้
ก็มีใส่ปุ๋ย
ครับแต่ว่าใส่ปุ๋ยนี่ใส่อะไรบ้างฮะ
ส่วนมากจะเป็นมูลสัตว์ครับพวกขี้งัวขี้ไก่ขี้เป็ดอะไรครับปุ๋ยคอกทั่วไป
อ๋อปุ๋ยคอกอะไรบ้างเงี้ย แล้วปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใส่
ก็ใส่สูตร15
15 15 อ๋อสูตรเสมอ
สูตรเสมอครับ ครับ
15 15 15คือพูดง่ายๆดูคลิป
ครับเนี่ยเรียนแบบมาจากที่คุณโต้งบอกเลย
โอ้โหคุณลุงมงคลเห็นไหมฮะคนยังเป็นคนรุ่นใหม่นะยังเป็นคนรุ่นใหม่กด YouTube กด YouTube ดูกด Facebook ดูแสดงว่าติดตามดูมานานละ ดูมานานแล้วตัวนี้
ก็ตั้งแต่ที่เขาเริ่มให้ปลูกได้ที่
อ๋อ
ตั้งแต่ปี6660หรือเปล่า
ครับขอบคุณรัฐบาลฮะก่อนหน้านี้ขอบคุณรัฐบาลที่บอกว่า
ที่ปลดล็อก
ปลดล็อกพยุง
ปลดล็อกพยุง
ปลดล็อกพยุงแต่ที่จริงแล้วเขาปลดล็อกพยุงไทย
ครับ
<laughs> แต่ตัวนี้ ตัวนั้นนะครับปลดล็อกพยุงไทยคือแก้มาตรา7นะครับว่าให้ปลูกได้ในพื้นที่แล้วก็ตัดได้ขายได้ถ้าต้น ไม้ห่วงห้ามเนี่ยครับตัวนี้นะครับไม้ห่วงห้ามที่ปลูกในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องเนี่ยให้ถือว่าไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามเพราะฉะนั้นแสดงว่าพยุงไทยเขาไม่ถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามแล้วตอนนี้ นอกจากไม้ที่ไปอยู่ในป่าถึงจะถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามปลูกได้ตัดได้ขายได้แต่ขายได้แค่ในเมืองไทย ห้ามส่งออกยังมีมติครม.ห้ามส่งออกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าพยุงไทยปลูกได้ปลูกได้ทุกที่โอเคครับชัวร์ปลูกได้ตัดได้ขายได้ได้แน่นอนแต่มันส่งออกไม่ได้ ตัวนี้ต่างออกไปนะครับตัวนี้คือ พยุงไหหลำนะฮะหรือฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามตัวนี้ปลูกได้ตัดได้ขายได้และส่งออกได้ด้วยสำคัญตัวนี้สำคัญมากนะครับ คุณลุงครับ ตอนแรกไปรู้จักไม้ชนิดนี้ได้ยังไงไปรู้จักจากใครหรือใครแนะนำมาหรือดูยังไงฮะ
ผม พอรู้ข่าวในโทรทัศน์ว่า
ครับ
รัฐบาลให้ปลูกไม้ประเภทไม้ป่าได้ผมก็เลยดูใน YouTube เนี่ย
ครับ
ดูแล้วก็กดไปที่ช่องคุณโต้งเนี่ยแหละ
ครับผม
แล้วก็เลยมีความสนใจว่า ก็ ไม้นี้ก็น่าจะเป็น ไม้อีกตัวหนึ่งที่ ช่วยให้เศรษฐกิจเราดีว่าง่ายๆคือทำไว้เพื่ออนาคตข้างหน้า
ครับ มีพูดง่ายๆว่ามีอนาคตไม้อันนี้มันมีอนาคต
ครับ ครับครับ
คือดูมาแล้วหลายๆตัวเนี่ย เอ๊ะตลาดมันอยู่ไหนอนาคตจริงๆแล้วมันอยู่ไหนแต่ละอย่างนะฮะเพราะว่าสินค้าทางการเกษตรสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะปลูกยางนาคุณจะขายที่ไหนตลาดอยู่ไหนคุณจะปลูกพยุงไทยตลาดอยู่ไหนนะครับสักยางนาประดู่ชิงชันอะไรก็แล้วแต่ตลาดอยู่ที่ไหนเอาจริงๆแล้วตลาดจีนต้องการไหม
ครับ
อย่างนี้นะครับมันสำคัญมาก อย่างที่เคยผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยนะครับสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะครับ ถูกราคาถูกราคาขึ้นราคาลงราคาขึ้นเพราะเราผูกติดกับตลาดไทยตลาดในประเทศ เราขายแค่ให้คน70ล้านคน แล้วคน70ล้านคนช่วงนี้ดันไม่ค่อยมีตังค์ด้วย มันสำคัญนะฮะ ตลาดเราตลาดเล็กและยังไม่ค่อยมีตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นคุณปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่มาขายให้คนที่ไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยแล้วขายให้กับกลุ่มแคบๆนะฮะ ถ้ามองถึงตลาดโลกเนี่ยตลาดไทยถือว่าแคบไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นนี้มีนะครับสิ่งที่ไม้ฮวงหัวลี่นี้มีก็คือว่า ตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศจีน แล้วเรามองว่าเราจะขายให้จีนเพราะตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ไม่มีใครเถียงนะครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือตลาดจีนแน่นอน 1,400 ล้านคนมันใหญ่จริงๆนะครับ แล้วถ้าสมมติคนจีนเอาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าง ทุเรียน ถ้าคนจีน กินทุเรียนเป็นเรียบร้อยเลยครับเห็นไหมฮะราคา150 บาท
ขายดี
แล้วถามว่ามัน150 บาทมานานละจนเดี๋ยวนี้ยัง150 180ด้วยซ้ำนะครับ ทำไมมันไม่ล้นตลาดสักทีทั้งๆที่คนปลูกก็ปลูกเพิ่มอีกปลูกปลูกปลูกกันปลูกเข้าไปนะครับ นี่เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ของตลาดจีนถ้าคุณมีอะไรก็แล้วแต่ผลิตอะไรก็แล้วแต่ส่งให้ตลาดจีนได้และจีนมีความต้องการเนี่ยยังไงก็รวย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เช่นเดียวกันในเมื่อจีนเขาต้องการเป็นอันดับหนึ่งนะครับหมายถึงว่าในบรรดาไม้เป็นหมื่นๆชนิดเนี่ย ถามว่าจีนซื้อยางนาไหมไม่ ถามว่าจีนซื้อไม้สักไหมซื้อแต่น้อยแล้วราคาก็ไม่ได้แพงซื้อไม้อย่างอื่นไหมก็ไม่เท่าไหร่แต่ถามว่าซื้อไม้ฮวงหัวลี่ไหมซื้อแน่นอนและซื้อแพงด้วยเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าเหนื่อยเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากัน ใช้พื้นที่เท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่า นะฮะอันนี้อยากให้เกษตรกรทางบ้านนะครับได้ฟังนะนี่คือแนวความคิดที่ทำไมผมถึงส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ มันดียังไงนะครับ การที่เราจะทำนาทำไปนะครับแต่บนคันนาแทนที่คุณจะปลูก ยูคาลิปตัส ซึ่งยูคาลิปตัสเนี่ยมูลค่ามันต่ำมูลค่ามันขายได้ราคาถูกกันอ่ะ เพราะว่าเราปลูกมาตั้ง10 ปีผ่านไปรู้ไหมว่า10 ปีผ่านไปยูคาต้นหนึ่งประมาณ400 บาทไม่เกิน500ต่อต้น แต่ไอ้ตัวนี้ต้นละหมื่นอย่างต่ำนะฮะ10 ปีนี่ต้นละเป็นหมื่นนะขั้นต่ำคุณลุงปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะตัวนี้
ทั้งหมดนี่200 250ต้นครับ
250 ต้น
ครับ
250 ต้นอันนี้คือตีต่ำนะผมตีต่ำเลย250 ต้นเนี่ย ถ้าในประเทศจีนนะครับปลูก10 ปีผ่านไปในประเทศจีนประเทศเวียดนามเนี่ย ต้นหนึ่งมูลค่าต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาท ในจีนและเวียดนามอันนั้นคือราคาปลายทางราคาปลีก
ครับ
พูดง่ายๆเขาขายปลีกทีละต้น2ต้นน่ะราคาประมาณนั้น
ครับผม ครับครับ
แต่ถ้าซื้อขายกันเยอะๆเป็นสวนเลยเนี่ยแล้วซื้อขายในประเทศไทยต้นละหมื่น ขั้นต่ำเลยนะฮะขั้นต่ำเลยจะต้นละหมื่น แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ที่ราคาจริงในท้องตลาดณเวลานั้นๆถ้าสมมติราคาตอนนั้นมันอยู่ที่ 20,000 ก็ตกต้นละ 20,000 นะครับต้นละ 20,000 คุณลุงมีอยู่250ต้นเนี่ยถ้าต้นละหมื่นก็จะตกเป็นเงิน2 ล้าน 5 2 ล้าน 5นะครับในสวนเนี้ยแต่ถามว่ายังปลูกอย่างอื่นได้ไหมเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ คุณลุงยังปลูกอย่างอื่นได้คุณลุงมงคลปลูกอย่างอื่นได้อีกข้างในนี่ยังมีผลผลิตเก็บให้อีกนะครับยังทำอย่างอื่นได้การเกษตรอะ
ทำส่วนผสมผสาน
ผสมผสานได้อีกถามว่ามันปิดแบบจนมิดเลยไหมมันก็ไม่นะ ตัวนี้มันก็ประมาณนี้เพราะว่าช่องเนี่ย
ไม่ได้ใช้เนื้อที่อะไรมากก็นิดเดียวก็
ครับ คุณลุงปลูกมาเนี่ยแบบตามตำราเดะเลยคือ4 เมตรใช่ไหมฮะ
ครับ4 คูณ 4
4 เมตรคราวนี้ช่องตรงกลางเนี่ยมันยังว่างปลูกตัวอื่นได้อีกอ่ะ
ครับ
มันยังมีผลตอบแทนได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะฮะ ที่ปลูกทำสวนผลไม้นะครับแบบนี้แบบของคุณลุงเนี่ยคือสวนมะม่วงนะฮะ ถ้าคุณปลูกสวนมะม่วงแบบนี้คุณก็สามารถที่จะปลูกตัวอื่นแซมเข้าไปได้10 ปีข้างหน้าคุณลุงขุดขายตัวนี้ก็ยังมะม่วงก็ยังโอเคอยู่นะผมก็ยังเก็บได้อยู่นะครับมันก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นที่จะบังแสงแดดมิดไปเลย 100% หรือว่าถ้าไม่ใช่มะม่วงอาจจะเป็นกาแฟอาจจะเป็นโกโก้เป็นอะไรได้อีกเยอะแยะ นะครับมันมีทางเลือกอีกเยอะแยะทางเล่นอีกเยอะแยะตรงกลางเนี่ยยังเป็นร่องน้ำ
เลี้ยงปลา
ร่องน้ำนี่ยังเลี้ยงปลาก็ได้
ครับ
ยังทำอย่างอื่นได้อีก ก็เกษตรผสมผสานนะฮะทำได้หลายๆอย่าง คราวนี้คุณลุง ไอ้ตัวเนี้ยปลูกนี่คือปลูกไม่ยาก
ก็ปลูกทั่วๆไปเหมือนพืชทั่วไปครับ
ตอนแรก ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักไม้ฮวงหัวลี่เลยเนี่ยตัดสินใจนานไหมกว่าจะลงมือปลูก
ปรึกษากับแฟนว่าถ้าเรามีทุนสักก้อน
ครับ
ก็น่าจะหา พืชตัวนี้มาปลูกเพราะว่าพื้นที่เรามี
ครับ ครับ
เราต้องใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ก็คิดว่า
ครับ
ลองเอาไม้พยุงเนี่ยมาปลูกเพราะว่าเห็นเขาว่ามันปลดล็อกแล้วมันซื้อขายได้อะไรได้
ครับ ครับ
ก็ไปดู พวกรายละเอียดเกี่ยวกับ
ครับ
ช่องใน YouTube เนี่ย ช่องคุณโต้งเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่า มันมีบริษัทรับขายไอ้ขายกิ่งแล้วก็ปลูกรับซื้อรับอะไรเนี่ย
ครับ รับซื้อคืนด้วยครับผม
คือครบวงจร
ครบวงจรฮะ
ผมก็เลยว่าเอา
เอาตัวนี้แหละ
ก็ในเมื่อปลูกมันมีคนซื้อก็มันก็น่าทำ
ครับผมแล้วตัดสินใจนานไหมกี่วัน กว่าจะ ไปซื้อต้นกล้าเลยเนี่ย
ไม่ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ผม
อาทิตย์สองอาทิตย์คือเอาเลย
ครับ
เอาไม่ต้องคุยมากเอาเลย
พอดีช่วงนั้นมีโปรโมชั่นด้วย
ครับผม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอเคโอไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อตอนไหนละ
แล้ว เอาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ซื้อ100 ต้นแถมอีก100 ต้น
อ้าวเอาเลยครับ
ก็เอาดี
ครับผม
ก็มีเงินก้อนก็ไป
ครับ และคราวนี้ที่ปลูกมาแล้วหลังจากตัดสินใจเนี่ย1
นู่นเลย
อาทิตย์2 อาทิตย์ตัดสินใจปลูกเลยเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาจนถึงเดี๋ยวนี้ คิดว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรกไหม คิดว่า10 ปีมันจะขุดขายได้จริงไหมมันตัดได้ไหมมันจะ ที่เราเคยกังวลมาว่ามันจะได้จริงไหมมันจะโตไหมอะไรเงี้ย คุณลุงคิดว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่ปลูกตัวนี้ เอาจริงๆเลยครับเอาจริงๆเลย
เข้าที่ดูเนี่ยนะผมว่าการเจริญเติบโตของไม้พยุงไม้ฮวงหัวลิไอ้ไม้เนี่ย ผมว่ามันก็ โตทุกปีทุกปีนะขยายขึ้นเรื่อยขยายเนี่ยลำต้นเนี่ย
ครับ ครับ
จากลำต้นที่แรกครับ ต้นเล็ก
แค่นี้
ครับครับจากนี้โป้งเนี่ย มาเท่า
และไม่น่าเชื่อว่า3 ปีผ่านไปมันจะได้รุ่นนี้
ก็เนี่ยผมก็คิดว่าเมื่อสองสามวันก็ยังจับโยกอยู่เลยโอ้โห มันใหญ่
และจากนี้ไปมันจะเร็วมากจากนี้ออกไปนะถึง10 ปีที่หลายๆคนนะฮะ หลายๆท่านที่บางทีนะตอนที่ผม ตอนแรกๆเลยที่มาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับต้นนี้นะ นักวิชาการหลายๆคนเนี่ยโจมตีเลยว่าบอกว่า10 ปีมันเป็นไปไม่ได้สำหรับไม้
ครับ
เนื้อแข็งเขาบอกว่าไม้เนื้อแข็งไม่มีทางอ่ะ10 ปีโตได้ แล้วไม้เนื้อแข็งมันโตช้ามันไม่มีทางจะมาโตเร็วแบบนี้
ครับครับ
และเข้าแก่นนะไม่มีทาง3 ปีไม่มีทางเข้าแก่น คุณลุงเห็นในคลิปใช่ไหมต้นที่3 ปีต้นประมาณเนี้ยที่ผมสับอ่ะ
ครับครับ ครับครับเห็น
แก่นชัดๆเลยครับ
ผมก็ดูว่า
คือไม่ต้องมาเถียงแล้วว่ามันเข้าแก่นไหมมันเข้าแก่นคือมันอยู่ที่สายพันธุ์นะฮะ
ครับ
ถามว่าพยุงเนี่ยคุณจะเอาตรรกะคือเอาพยุงไทยมาชี้วัดตัวอื่นไม่ได้ เพราะว่าพยุงไทยมันเข้าแก่นช้าอันนั้นเรื่องจริงพยุงไทยเนี่ย8 ปีเข้าแก่นนะแต่สำหรับไอ้ตัวนี้มันเข้าแก่นเนี่ยเริ่มเข้าแก่นตอนปีที่3เนี่ยเริ่มเข้าแก่นแล้วนะของคุณลุงเนี่ยผมบอกเลยในสวนเนี่ยมีแน่ไอ้ต้นเขาที่เริ่มแล้วอะตอนเนี้ย
ครับครับ
แต่มันเพิ่งจะเริ่มไม่เป็นไร
ครับ
คุณลุงยังเหลือเวลาอีก7 ปีนะฮะเพราะอย่างนี้ การที่ปลูกไม้ชนิดนี้นะครับ อายุมันเป๊ะเลยว่า10 ปีเนี่ยขุดขายได้ประมาณนี้10 ปีนะถ้าคุณปลูกตามคำแนะนำอะไรทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามวิธีการระยะได้4 เมตร4 เมตร4 เมตรเนี่ยนะ แน่นอนว่า10 ปีขุดขายได้ตอนนี้มันไป3 ปีละ
อืม
คุณลุงก็เหลือเวลาอีกแค่7 ปีนะครับเวลามันจะนับถอยหลังนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลูกตอนนี้ก็10 ปีเหมือนเดิม ท่านปลูกลงดินนะครับรับรองว่า
ครับ
ท่านระยะเวลาท่านนับถอยหลังแน่นอนแล้วก็เป็นเงินเกษียณเงินออมก้อนโตด้วย คุณลุงอย่าคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยขั้นต่ำที่บอกว่าขั้นต่ำอยู่ที่ต้นละหมื่น250 ต้นก็เป็นเงินอยู่2.5 ล้าน
ครับผม
แต่ถ้าสมมติว่าราคาณวันนั้นมันอยู่ที่ 20,000 บาท มันก็จะกลายเป็น5 ล้านโดยอัตโนมัติ5 ล้านบาท
ถือว่าโชคดีถือว่าโชคดีครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยๆ2.5 ล้านนี่รองท้องแน่นอน
ยังว่าอย่างอนาคตนี่เรากะเกณฑ์ไม่ได้
ใช่
ผมว่าทุกพืชทุกอย่างนะกะเกณฑ์ไม่ได้
พืชทุกอย่างครับ
ครับครับอย่างที่
แต่ที่แน่ๆมันจะมีของถูกกับของแพงของแพงยังไงมันก็แพงเรามั่นใจได้เลยว่าไม้พยุงเนี่ยมันแพงแน่นอน
ครับ อืม
ที่เห็นลักลอบตัดส่งไปใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ข้ามลาวข้ามอะไรไปถ้ามันไม่แพงเขาจะลักลอบตัดทำไมใช่ไหมฮะมันต้องแพงแน่นอน
ครับผม
แล้วมันต้องมีคนซื้อแน่นอนนะฮะ เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยคนที่ทำนาทำไปทำมาทำไปทำมา10 ปี20 ปีผ่านไปก็ทำนาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้โลละ5 บาทโอ้โห อาการหนัก
ครับครับครับ
อาการหนักก็เนี่ยครับมันเป็นทางเลือกใหม่นะครับให้กับเกษตรกรผมก็เลยบอกว่าที่ท่านทำการเกษตรอยู่แล้วท่านทำอะไรท่านทำไป คุณลุงปลูกมะม่วงอยู่แล้วปลูกไปไม่มีปัญหาแต่ว่าเอาตัวอื่นมาเสริมเข้าไปให้มันได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากที่เราควรจะต้องได้มันเยอะกว่านี้นะครับ มันมีโอกาสนะครับประเทศไทยแสงแดดดีเต็มร้อยนะครับประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มาก แสงแดดเต็มร้อยดินดี น้ำดีฝนมาตลอดทุกปีไม่เคยมีปีไหนฝนไม่ตกนะฮะไม่เหมือนทะเลทรายนะประเทศไทยนี่มันอุดมสมบูรณ์มากแน่นอนแต่ว่าที่ผ่านมาคือเราปลูกของที่มันไม่แพงอ่ะพูดง่ายๆจากนี้ต่อไปนะครับเกษตรกรไทยควรจะต้องเปลี่ยนก็คือเอาตลาดนำใช้ตลาดนำปลูกของที่มันแพงปลูกของที่มันแพงมันมีมูลค่าเพิ่มสูงๆนะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คนไทยต้องคิดใหม่นะครับคิดใหม่และจากที่ฟังผมมาตั้งแต่วันแรกจนเดี๋ยวนี้ เชื่อเลยครับว่าคุณลุงเชื่อแล้วตอนนี้ว่า จากที่ฟังมาตอนแรกว่ามันจะยังมีคำถามอยู่นะว่ามันจะโตไหมตอนแรกมันจะโตไหมยังมีคำถามอยู่ว่ามันจะโตไหมมันจะอะไรไหมถามว่าเรื่องแพงอ่ะ ไม่เถียงแล้วเรื่องแพงไม้พยุงแพงนี่ใครก็รู้นะแต่ว่าจะเถียงมันโตไหมในพื้นที่ตรงนี้สรุปแล้วคือมันโตท่านผู้ชมลองดูนะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ แบบนี้เลยสวยมากนะครับถ้าไปดูข้างในสวนนี่ยังมีอีกเยอะนะแต่ร่องน้ำเราข้ามไปไม่ได้ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะลองขออนุญาตวัดดูนะว่า2 ปี 11 เดือนนะครับ2 ปี 11 เดือน นี่นะครับ2 ปี 11 เดือน มันจะโตขนาดไหนเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดไหนอันนี้อยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ อันนี้ก็โตทั่วประเทศไทยจริงๆ ทุกจังหวัดจริงๆที่เราไปนี่อย่างน้อยๆถ้าเจอต้นแบบนี้เราต้องมีต้องวัด ที่เชียงรายนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของผู้เลี้ยงสมชายเนี่ย ปลูกมา3 ปี 3 เดือนเส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้ว คือมันใหญ่ใหญ่มากคุณลุงใหญ่มากแต่ว่าอันนั้นทางนั้นทางนี้เขามันอยู่ที่พื้นที่ด้วยเนาะแล้วก็การดูแลด้วยนะ
ครับครับ
เอาแต่ของคุณลุงในดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งนะครับ5 นิ้วมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย4 นิ้วครึ่งนะฮะ
เหลือนิดเดียว
เต็มเต็ม4 นิ้วครึ่งนะครับอันนี้2 ปี 11 เดือน ยังไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นของคุณลุงเนี่ยโตเร็วกว่ามาตรฐานเพราะมาตรฐานของมันเนี่ยนะ1 ปีเส้นผ่าศูนย์กลางนะ1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะอยู่ที่ประมาณเกือบ3 นิ้วแต่ตัวนี้มันได้ขนาดนี้โอ้โห4 นิ้วครึ่งก็ถือว่า เกินเกณฑ์มาตรฐานละที่แน่ๆ10 ปีอะยังไงก็ขายได้ชัวร์ถ้าแบบนี้อะนะ
เดี๋ยวมีอยู่ต้นหนึ่งต้นข้างในรู้สึกจะเป็นประมาณ5 นิ้วได้
โอ้ใหญ่กว่านี้อีก
มีไง
มีใหญ่กว่านี้
มีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่น เราไปดูฝั่งนี้นิดนึงอยากให้คุณลุงพาไปดูฝั่งนี้นิดนึงเพราะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเนี่ยเป็นทิวเป็นแถวแบบนี้เลยนะ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ปลูกทำการเกษตรอยู่แล้วทำนานะครับเหมือนฝั่งนี้เห็นไหมคุณมีพื้นที่นิดนึงคุณก็สามารถทำได้นะตามคันนาก็สามารถปลูกได้ขนาดยูคาเขายังปลูกเลยนะฮะแล้วก็ เห็นไหมครับ นี่คือต้นไม้ที่มันเป็นทองคำนะเพราะว่ามันเป็นทองคำที่มีชีวิต เหมือนกับเราฝากเงินธนาคารนะครับเหมือนฝากเงินธนาคารไว้มันก็สามารถออกดอกออกผลให้ท่านได้นะ มีการคำนวณมาแล้วนะครับว่าขั้นต่ำเลยต้นนี้จะตกประมาณต้นละ3 บาทต่อวันโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ มูลค่าเพิ่มของเขาเนี่ยตก3 บาทต่อต้นต่อวัน ถ้าสมมติคุณปลูก1,000 ต้นคุณก็จะมีรายได้เนี่ยวันละ 3,000 บาทต่อวันนะครับ แต่มันยังเบิกไม่ได้แค่นั้นเองเบิกไม่ได้เพราะว่าต้นไม้ต้องรอโต10 ปีถ้า10 ปีปุ๊บ ได้ทั้งต้นทั้งดอกครับขึ้นมาหมดเลยนะแบบนี้เลยข้างในก็สวยนะคุณลุงเมื่อกี้ผมเห็นข้างในต้นโตด้วยนะ
ครับผมครับ ก็
มะม่วงที่ปลูกนี่พันธุ์อะไรฮะ
น้ำดอกไม้ครับ
น้ำดอกไม้
ครับ
แต่นี่ไม่ใช่มั้งเนี่ยตัวนี้
อันนี้แก
แก้วขมิ้น้
วขมิ้นครับ
อ๋อแก้วขมิ้นจะโตกว่า
ปลูกหลากหลายครับหล
หลากหลายแสดงว่าไม่ได้ปลูกอย่างเดียว
ครับหลากหลายสายพันธุ์
แต่ตัวหลักๆเลยที่ทำเงินได้ก็คือไอ้น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้ครับ ครับน้ำดอกไม้ซองจะมีเยอะหน่อย
นะฮะสีทองเลย โอ้สวยงามแถวนี้มีคนปลูกบ้างไหมฮะ ไม้ตัวเนี้ย
ผม
ไม่มีเลย
ยังไงไม่ทราบครับมันไม่
เอาเดี๋ยวหยุดตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ต่อนิดนึงอ่ะ แถวนี้มีคนปลูกแบบคุณลุงบ้างไหมหรือมีคนมาถามไหมว่ามันต้นอะไรอย่างเงี้ยมีคนสนใจไหม
มี ครับมี
แต่ยังไม่กล้า
แต่ อย่างที่คุณโต้งพูดอ่ะ บางคนบอกว่าปลูกแล้วกลัวจะไม่มีคนมาซื้อมั่งไม่อะไรผมก็เลยตัดความรำคาญว่าคนคิดก็คิดยังไงก็คิดไป
ครับ
ผมก็เลยว่าเราตัดสินใจของเราอย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็คิดว่าคงไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ถ้ามันไม่มีตลาดเขาไม่ลักลอบหรอกครับเขาลักลอบตัดไปทำไมนะครับ
ครับ แล้วก็ผมก็ดูอย่างดร.เจษฎานั่นก็
ครับ
ท่านก็แนะนำบอกว่าว่ามีตลาดรองรับจริงนะ
มีแน่นอนครับ 100% มีแน่นอน
ผมว่าคนระดับมีการศึกษาสูงๆแล้วเขาคงไม่มาหลอกเราอ่ะผมว่า
โอ้โหคุณลุง
<laughs>
เกษตรกรลูกค้าผมนะครับที่ปลูกนะที่ปลูกตัวเนี้ยนะ
ครับ
ทนายความ
ครับผมครับผม
อัยการ
ครับผม
ตำรวจนี่เยอะที่สุดเลย <laughs> ตำรวจ
ตำรวจข้าราชการครับ
แล้วก็
พวกครูพวกอะไร
ครูบาอาจารย์นะทั้งนั้นเลยครูบาอาจารย์ข้าราชการทั้งนั้นเลย
ครับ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  ดูใน YouTube แล้วก็
ทหารก็มีเยอะมากเพราะอะไรครับเพราะว่า
ครับ
ท่านก็คงไปศึกษามาดีแล้วก็ไม่ว่าใครจะมาหลอกง่ายๆนะแต่ละคนนี่คือเขามีวิจารณญาณเขาทำการเกษตรมาซึ่ง
ครับ
เขาไปศึกษามาดีแล้วในเรื่องของกฎหมายพูดง่ายๆ อย่างทนายเนี่ยผมไปหลอกทนายได้ไหมเนี่ย <laughs> ว่ากฎหมายในเรื่องกฎหมายมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับใบนี้มันมีใบมันขึ้นทะเบียนกับไซเตสนู่นนี่นั่น ผมหลอกไม่ได้แล้วครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรก็แล้วแต่มาปลูกกับเราเยอะมากนะครับปลูกกับเราเยอะมากแล้วซึ่งท่านก็มั่นใจว่าในเมื่อพยุงมันมีตลาดจริง มันปลูกได้จริง
ครับ
แล้วมันทำเงินได้เยอะมากด้วยนะครับทุกคนให้ความมั่นใจแบบนี้ทุกคนก็ปลูกเลยแล้วถามว่าหงมู่ดูแลเกษตรกรไหม ผมถามคุณลุงหน่อยคุณลุงเคยคิดไหมตอนแรกว่าผมจะมาถ่ายคลิปที่นี่
ไม่เคยคิด
เพราะว่าเรื่องจริงนะทุกคนคิดว่าเหมือนกับคุณโต้งไม่มีจริงอ่ะเหมือนจะเมคหรือเปล่าจะนี่ไหม
ครับครับครับ
จะมาถึงนี่จริงเหรอ
โอ้ดีใจมากดีใจมากครับ
มาครับ มาผมก็ดีใจครับผมดีใจ
โอ้โหที่ได้เจอตัวจริงเนี่ยบอกว่า
อย่างน้อยๆคุณลุงผมเห็นคุณลุงมีความหวังเห็นแล้วมีความสุขอ่ะพอมองดูต้นมันปุ๊บมันเราปลูกมา3
ครับ
ปีมันได้ขนาดนี้โอ้โห
ชื่นใจชื่นใจเวลามาสวนแล้วก็เอามามองเห็นผลงานเราแล้วโอ้
ชื่นใจ ครับชื่นใจและที่แน่ๆลุงชื่นใจแน่นอนว่าตัวนี้มันเป็นทรัพย์สมบัติสมมติว่า
ครับ
ตอนแก่เป็นอะไรก็ยังมีทรัพย์สมบัติมีให้ลูกให้หลานต่อไป
ครับ ให้หลานต่อไป
และที่แน่ๆของเราเนี่ยตอนแก่ก็ยังทันใช้นะเพราะมันอีก7 ปีไม่นานนะ
ใช่
3 ปีผ่านมาแล้วแป๊บเดียวอีก7 ปีมันเหลืออีกนิดเดียวเอง
ครับครับ เดี๋ยวปีเดี๋ยวปีเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวปีครับเดี๋ยวปี
เดี๋ยว
เอาอยู่ๆมาต้นขนาดนี้คุณลุงซื้อมาต้นขนาดนี้
เวลาไว โอ้ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ
ประมาณนี้เองเล็กๆเอง
นะครับ 40-50 เซน
แต่ดูดิ2 ปี 11 เดือนมันขนาดนี้ได้มันก็ภูมิใจนะแล้วผมเห็นรอยยิ้มเกษตรกรนะครับทั่วทั้งประเทศไทยท่านผู้ชม
ครับ
สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนไทยสิ่งที่คนไทยขาดอยู่ตอนนี้นะครับขาดแทบจะไม่มีเลยคือความหวังนะฮะ1โควิดมา2เศรษฐกิจตกต่ำ3ราคาพืชผลทางการเกษตร4การแข่งขันทำอะไรมันก็แข่งเรา ทุกอย่างแข่งขันกันหมด
ใช่งั้นหมด
เราไม่แข่งเขาเขาก็แข่งเราใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ทุกวันนี้มันต้องดิ้นรนมากเลย เนี่ยสิ่งที่คนไทยไม่มีคือความหวังหวังอะไรก็ไม่ได้หวัง ทั้งการเมืองเรื่องรัฐบาลเรื่องอะไรมันก็หวังไม่ได้เรื่องวัคซีนก็หวังไม่ได้เรื่องนี้นะนี่คือความหวังนะครับที่มันพอจะเยียวยาชีวิตจิตใจของเกษตรกรได้ว่าอย่างน้อยๆเรามีทรัพย์สินเขาเรียกว่าสินทรัพย์ในที่ดินของเราเนี่ยตัวเนี้ย ขายไปแล้วนี่มูลค่าเยอะนะไม่น้อยนะ อันนี้คุณลุงปลูกแค่ไม่กี่ไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ปลูกไม่กี่ไร่ถ้าสมมติเยอะกว่านี้มันก็โอเคถ้าเป็นพันต้นนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะ 1,000 ต้นเป็นเงิน10 ล้านบาทนะครับ คือต้นละหมื่นอันนี้มันต่ำนะต้นละหมื่นเนี่ย
ก็คิดว่าต่อไปภายหน้าเดี๋ยวจะขยายอีกครับ
เอาเลยครับคุณลุงเพราะว่าคุณลุง
ผมขยายไปเรื่อยๆครับครับ
ลงมือปลูกเองจะรู้ เราจะรู้ในใจเราเองว่าเนี่ยมันโตได้ดีนะมัน
พอทำแล้วมันเห็นผลงานแล้ว
ใช่
ว่ามันใช้ได้ก็เดี๋ยวจะขยายต่อไปเรื่อย
เอาเลยครับลุยเต็มที่เลยแล้วที่แน่ๆคุณลุงมั่นใจได้เลยว่าเกษตรกรเนี่ยคือหงมู่ไม่เคยทอดทิ้งเกษตรกรใช่ไหมฮะปลูกมาเราบอกแล้วว่าเราจะตามไปดูทุกที่ในประเทศไทยตามไปดูเพื่ออะไร1ให้กำลังใจกัน
ๆครับ
2มาดูว่าคุณลุงปลูกถูกวิธีไหมมันมีปัญหาตรงไหนต้นตายที่มันตายเพราะอะไรแล้วทำยังไงมันถึงจะไม่ตาย
ครับ
นะครับ เราดูแลแล้วพี่ใหญ่ที่เป็นผู้จัดการของ13เขาก็ติดต่อคุณลุงตลอดใช่ไหม
ครับติดต่อตลอด
ครับเนี่ยคือการที่ไม่ทอดทิ้งกันนะปลูก
ดูแลดีใช้ได้ครับ
แนะนำให้เกษตรกรปลูกแล้วไม่ใช่คือบางคนเนี่ยบางคนก็มองว่า เขาขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทหนี อย่างเงี้ยเหมือนกับพืชตะกูยักษ์อะไรเงี้ยเหมือนกับกฤษณาเหมือนกับอะไร
อืม ครับครับ
มันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือนเพราะว่าแต่ละอย่างมันไม่ได้เหมือนกันตะกูยักษ์มันไม่ได้มีตลาดตั้งแต่แรกนะครับแต่ตัวนี้มันมีตลาดก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่คือพยุงนั่นเองพยุงมันมีตลาดมันอะไรมันดีมันมีอนาคตอะพูดง่ายๆมันไม่ได้เหมือนตะกูยักษ์ที่โรงงานก็ไม่มี
อืม
ตลาดจริงๆก็ไม่รู้จะขายที่ไหนมันไม่ได้มีจริงนะฮะแต่ตัวนี้มันมี ก็ขอบคุณคุณลุงนะครับที่ คุณลุงมงคลนะฮะที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการที่นี่เราก็จะต้องไปที่อยุธยาต่อนะอยุธยาโอ้เยอะเลยอะเดี๋ยวอยุธยานครปฐม
โอ้
เยอะหลายที่ก็ไปดูเกษตรกรครับแบบนี้ให้กำลังใจกันนะฮะอยู่ด้วยกัน
ลง ครับครับ อืม
อยากสุดท้ายครับอยากให้คุณลุงฝากถึงเกษตรกรทางบ้านที่กำลังสนใจอยากจะปลูกเนี่ย ว่ามันน่าปลูกไหมมันดีไหมตัวเนี้ย
ก็ ในส่วนตัวผมนะครับ เท่าที่ผมได้ทดลองเอามาปลูกดูแล้วก็คิดว่า มันให้ผลตอบแทนที่ คือการเจริญเติบโตดีดูแลก็ง่าย ดูแลก็ง่ายแล้วก็อีกอย่างสบายใจตรงที่ว่า เมื่อมีบริษัทหงมู่ มา คอยติดตามผลงานดูแล ให้คำปรึกษาแล้วก็ จะรับซื้อในเมื่อไม้ ครบอายุการขุดการตัด อันนี้ก็สบายใจได้
ครับผม
ก็ฝากเกษตรกรผู้สนใจ ก็ ถ้ามีพื้นที่ ก็ใช้พื้นที่อย่างผมเนี่ยครับ ก็เป็นเนี่ยนี่ก็เป็นหัวคันนาธรรมดาปลูกไปก็ มันก็ไม่กินพื้นที่เท่าไหร่
ครับ
ก็แล้วให้ผลตอบแทนที่สูงด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมคุณพี่มีอะไรจะฝากไหมฮะ ไม่มีนะคนปลูกมาเองนะครับ <laughs> ปลูกมาเองดูแลมาเองยืนยันแล้วนะครับ confirm เลยว่ามันง่ายจริงๆนะครับมันปลูกไม่ได้ยากเลยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าคุณลุงครับถ้าสมมติมีใครสนใจจะสอบถามขอคำแนะนำหน่อยได้ไหม
ก็ ได้เลยครับ
คุณลุงยินดีไหม
ยินดีครับยินดีครับ
ขอเบอร์โทรครับผม
ถ้า เกษตรกรท่านใดสนใจก็ จะมาขอข้อมูลก็มาหาผมได้ครับที่ ตำบลลำมะสักอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง หรือเบอร์โทร 087-718-5164 ครับ ไอที 087-718-5164
โอเคครับถูกต้องนะถูกต้องนะ
ครับครับ ครับถูกต้องครับ
<laughs> โทรไปเจอสถานีตำรวจ
<laughs>
ไม่เป็นไร
ยินดีให้คำปรึกษาครับยินดีให้คำปรึกษา
ครับยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเนาะยังไม่ปลูกก็ไม่เป็นไรนะครับสอบถามได้บางคนอยู่ละแวกแถวๆเนี้ยอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีแถวนี้เอ๊ะมันปลูกได้จริงเหรอคุณลุงแถวบ้านเราเนี่ยมันปลูกได้จริงเหรอท้องทุ่งนามันขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับครับครับ อ่า ครับ
ข้อมูลจริงไหมอยากเห็นของจริงมาดูนะครับคุณลุงบอกปลูกได้แน่นอน
ครับครับ
100% ต้องดูจากของจริงนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่ามีอะไรดีๆไม่บอกกันนะเดี๋ยววันหนึ่งขายไม้มานี่ก็โอ้โห โอเคแล้วนะครับไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชม
ครับครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปบ่ายๆเจอกันที่อยุธยานะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ